สวัสดีเพื่อนชาว GTA ทุกคนนะครับ วันนี้พบผม Topknockdown นะครับ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟ Suckker ออนไลน์นะครับ เป็นเซิร์ฟในตำนานนะครับ แบบว่ามันเปิดมานานมากกันนะ ถ้าใครเคยดูช่องผมเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ คือผมเคยเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ที่มี skill มีชุดอะไรนะครับ คือเซิร์ฟเนี้ยเขาเปิดตลอดนะครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ คนในเซิร์ฟก็ประมาณ 598 คนนะครับ โอเค เราทับเข้าร่วมก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแก๊งฟรีนะ เราจะเข้าแก๊งฟรีนะครับ เข้าเป็นเด็กเทพอินเตอร์นักเลงใหญ่เอาเป็นมังกรหยกแล้วกันนะครับอุ้ย เชื่อไปแก่เลย <laughs> โอเคครับผมเสน่ห์ของเซิร์ฟนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟ GM นะครับ ยิงใครก็ได้นะครับ แล้วก็ที่มันพิเศษกว่าคนอื่นก็คือมันมี skill ครับ เป็นเซิร์ฟที่มี skill นะครับ มันจะออกแนวแบบว่า RPG หน่อยนะครับ แบบว่ามีเผ่านะครับนี่นะครับ เผ่านะครับนี่เผ่าคนป่าเผ่ามังกร เผ่าปีศาจเผ่านักเวทนะครับเผ่าเอลฟ์เผ่าเส้าหลิน แล้วก็เผ่าเอเลี่ยนนะครับ ก็คือเผ่าพวกนี้เราเข้าไปเนี่ยแต่ละเผ่าอะ skill จะต่างกันนะครับ แบบว่าทำให้ศัตรูมึนงง หน้าจอมันก็จะใสๆนะให้ศัตรูแบบว่าตัวเซ stun อะไรเงี้ยนะครับ ยิงเมา ยิงดีต่อยแรง ฟันแรงมันแล้วแต่นะครับ แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยรับบทบาทฟรีนะครับ นี่นะบทบาทนะเราบอกแล้วบทบาทเซิร์ฟนี้คือแบบว่าบทบาทคือแบบโคตรโดนใจผมนะครับนี่นะครับโงกุลนะครับครับคาเมก็จะเป็นแบบว่าปล่อยพลังไปข้างหน้านะครับ นึกภาพอารมณ์เหมือนระเบิดไปข้างหน้าครับตุ้มนะครับผมบางแมนก็ยิง warp นะครับ ผมยิงคุณแล้วผมก็ตัวเองผมอะจะ warp ไปหาคนที่ยิงโดน หรือว่าจะยิงแล้วให้เขาดึงมาหาเราก็แล้วแต่เรานะครับพอบอลก็เสกอาวุธได้เทพเจ้าตัวดูดเอเลี่ยนเนี่ยอันนี้คือบทบาทเด็ดเลยนะเอเลี่ยนเนี่ยไอพ่นนะครับมันคือ jetpack นะครับฟังให้ผิดครับ jetpack ครับผมก็คือแบบว่าเรามี jetpack เหมือนออฟไลน์นะครับบินขึ้นไปนะครับโคตรดีนักฆ่าก็ยิง snipe นะครับ 100นะครับนักแข่งนะครับรถกระโดดได้นะครับจอมโจรก็คือเราขโมยรถทุกคันได้ในเซิร์ฟนะครับแบบว่าปกติถ้าเป็นแก๊งอื่นเนี่ยเราจะขึ้นรถเขาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามีจอมโจรเนี่ยขึ้นในทุกคันในเซิร์ฟนะครับผมจะเลือกเอเลี่ยนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ไอพ่นให้ดูนะครับว่ามันมีจริงไหมนะครับ นี่ครับ ไม่จกตานะครับไม่ใช่โปรนะครับนี่ไอพ่นนะครับ บินได้เว้ยในเซิร์ฟสุดยอดนี่ครับ Suckker ยินดีต้อนรับนะครับนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มี whitelist นะครับสามารถเข้าในโทรศัพท์แล้วก็ในคอมได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีพวก premium member มี VIP นะครับแต่ละอย่างก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ premium diamond เนี่ยนะครับมันมี3ระดับนะครับซึ่ง premium diamond member อะไรพวกนี้เราสามารถไม่ต้องเติมก็ได้นะครับเราแค่ on ตัวนะครับเอาตัวไก่เข้ามา on ก็ได้นะเอาตัวโกงตัวไก่เข้ามา on อะไรตัวไก่เข้ามา on อย่างนี้นะครับเป็นชั่วโมงก็จะได้แบบว่า1ชั่วโมงก็ได้1 point ตาม PD นะครับผมแล้วก็มีระบบบวกตัวละครนะครับก็คือว่า คนคนนึงเนี่ยก็จะมี เลือด100ใช่ไหมแต่เซิร์ฟเนี้ยมันสามารถบวกได้ตันสุดอะ คือ250นะครับเลือดแล้วก็เกราะ250นี่พวกนี้นะครับ นี่พวกนี้มีชุดนะครับนี่ชุดแบบในเกมก็จะมีหลายชุดนะครับ หลายชุดเลยนะเดี๋ยวบอกให้ลงที ให้เขาโดดให้ดูหน่อยนะครับชุด ไหนให้เขาโดดให้ดูหน่อยนี่ครับมุ้ย พุ่งโคตรไกลนะครับแล้ว skill ชุดมีครับ skill ที นี่ชุดโชกุนนะครับเป็นชุดนี้ชุด rare นะชุดโชกุนนะ เนี่ยใส่ skill ใส่ผมนะครับเนี่ยใส่ skill ใส่ผมนะ ดูนะครับนี่ชุดโชกุนนะครับแต่งตัวเป็นโชกุนนะครับตัวสูงนะครับ skill ก็มีหลายอย่างนะครับ แบบว่ามันสามารถจุติได้นะชุดพวกเนี้ยแบบเราใกล้ตายอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะแบบว่าใช้ skill ปุ๊บ เลือดเราเด้งกลับมาเดิมครับเขาเรียกว่าจุติเลือดนะครับนี่ skill ใส่ผมนะครับเนี่ยใช้ดาบเอาเซเนี่ยครับผมเซแล้วเห็นปะอุ้ยตกเลยนะครับอุ้ยตายเลยนะครับนี่คือโดน skill ตายนะคือนี่เขายังไม่ได้ยิงผมเลยนะเขาแค่ skill ใส่ผมนะครับโคตรโกงนะครับบอกเลยว่าถ้าใครเก็บ point แล้วมีชุดได้เนี่ยคือโกงมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใน shop เนี่ยก็จะมี RPG ด้วยนะครับนี่ RPG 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 อะไรวะนี่ไงมีปืนไฟด้วยมีเครื่องข้ามมิติเครื่องข้ามมิตินี้ก็เหมือนว่าเราเป็นแบบว่าแอดมินนะครับแบบข้ามไปหาใครก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมี cooldown นะไม่ใช้ตลอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับเซิร์ฟ เดี๋ยวไปดูที่เมืองก่อนนะครับไปจุดที่บวกตัวก่อนนะครับบวกตัวละครเนี่ยเราก็ใช้ในการที่ว่าเราเนี่ยจะบวกตัวละครให้เลือดเราเพิ่มขึ้นนะครับในการบวกตัวละครเนี่ยจะมีจุดบวกตัวละครตรงนู้นนะครับแต่ตรงข้างหน้าผมอะ ถ้าจะบวกตัวละครเนี่ยต้องไปขุดแร่นะครับขุดแร่กับตกปลานะเพื่อเอาไปแบบว่าแบบพวกแบบว่าแบบยังไงอะ ชิ้นส่วนในการบวกตัวละครนะครับแล้วก็ถ้าเรายิงคนตายเราจะได้วิญญาณนะครับวิญญาณเอาไปทำอะไรนะครับวิญญาณนะครับ เอาไปบวกตัวละครนั่นเองแล้วก็บวกปืนนะใครมีวิญญาณมีอะไรก็บวกปืนบวกตัวละครบวกปืนก็คือแบบนี่มี skill บอกนี่ไงใช้หินตีบวกก็ไปขุดนะครับใช้วิญญาณ20ใช้เงิน10,000นะครับนี่นะ พวกปืนเนี่ยนะครับถ้าเราบวกไปเยอะเนี่ยจะมี damage แล้วก็มี skill นะครับปืนแต่ละปืนจะมี skill นะยิงแล้วเมายิงแล้วมึนนะครับก็ลองมาดูนะครับลองมาเล่นดูนะครับ ก็ถือถามว่ามันเล่นง่ายไหมมันก็ง่ายนะครับมันเข้าใจง่ายนะถ้ามาเล่นแล้วเข้าใจเนี่ยมันจะสนุกมากเลยนะเซิร์ฟเนี้ยแล้วคนเล่นก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าลองเข้ามาเล่นเองดีกว่านะสนุกมากครับเดี๋ยวไว้เจอกันในเซิร์ฟนะทุกคนโอเค